อ่ะ เอานี่
จ้า
เดี๋ยวค่อยจ้า นั่งก่อน
จ้าจ้า
มานี่พอเอาน้ำเย็นให้
บาบ
กินจ่ายยัง
บวย
จ้าก่อน จ้าป้าป้านานาก่อน
เปา
เข่าละ จ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า
แรงกระบวนกลับอีกครับ
มากินปลาทู เมี่ยงปลาทูจ้ามื้อนี้ เอา แป๊บนึงเด้อ มาจ้าพี่น้อง มากินน้ำกันจ้า แค่ได้เมี่ยงปลาทูได้มื้อเนี่ย ขออนุญาตจ้ะ
ทูเฮาหลาย
ฮะ
ปลาทูเฮาหลาย บ่ต้องใส่ส้อม นี่หยิบเอาโลดนี่ อืม
เอาบ่ มาจ้ะพี่น้อง
อืมเส้นอันนี้คือแซ่บเถอะวะ
บ่
เส้นนี่นี่คือแซ่บเถอะวะ
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันจ้าน้ำจิ้มถั่วมื้อนี้ไปเฮ็ดน้ำจิ้มถั่ว
สวัสดีครับเอียไอทุกคนครับผมมา มากินเมี่ยงด้วยกัน กิน นี่ เอา
เอาปลานวลกับปลานวลอยู่อยู่บ่
ดู
เออแล้วมากิน
มา แซ่บๆน้ำกัน ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง ที่แรกว่าสิย่างปลาหมึกกันละ มันฮ้อนโพด ย่างกลางเว้น ฮ้อนอืดจงปลาทูไป ให้ลูกกินกับข้าวแหน่จักตัว
อืม มื้อแลง
ตัวใหญ่อืม พ่อกับแม่ก็กินบ่หมดดอก ตัวใหญ่อีหลี มามาแซ่บๆน้ำกัน อืมห่อเลย อืม น้ำจิ้มถั่วบักอย่างมัน
เพื่อใส่ถั่ว บ่แม่นถั่วตัดเด้ถั่วอิหยังก็พอ ยื่นไปไส
ยืนเฮ็ดหยัง
ยื่นได้หยัง เอาหยัง หืม
แม่แม่
แม่แม่
นี่แม่แม่
ไม่มี นี่ กินกินแม่แม่ไม่มี ไม่ไม่ได้ชง กินข้าวก่อน
แม่แม่ พ่อ
จ๋า
พ่อ
จ๋า เอาอย่าง หนูเจียวอย่าง ไปแล้ว อยู่ในช่วงวัยเล่น
บังคับหลายก็บ่ได้ดอกพี่น้อง
พาไปลงเถียงหน้าพุ่นเมื่อกี้ ขนม ป้อนน้องเมิด ขนมปัง
โล ร้อยไป
เพื่อบ่อยากเอาเส้นข้าวปุ้นย้านเนเน่กิน แต่มื้อวานนี้ก็บ่ให้เพิ่นกินนะพ่อ
น้ำอีหยังแม่น่ะ
น้ำธรรมดานี่ล่ะ แม่เอาไปใส่อั่น โอ้ อยากเล่นน้ำบ่แม่นหยังเดะ นั่นเห็นบ่ พี่น้อง
ปลาทูมันๆพี่น้อง มา อยากกินหยังก็เฮ็ดกินพี่น้องอยู่บ้านเจ้าของ ช่วงนี้ อยู่บ้านดีที่สุด ปลอดภัย ห่างไกลจากโรค
เขาในบ้านก็ยังบ่อยากพาเนเน่เขา
ขนาดในหมู่บ้านยังบ่อยากไป
อืม
ไปก็ไปเลยเฮียนยา
แม่น
เพราะว่าแต่หน่อยบ่ไปไสอยู่แล้ว
แต่น้อยที่เป็นคนอยู่ติดเรือนพี่น้อง เราคือจั่งเรามีเรือนเจ้าของแล้ว แล้วเราก็อยากอยู่เรือนเจ้าของ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ตา
ปลูก
ตัวนี้
ลกหญ้า
นั่นปลูกนี่อืมแต่หน่อยเราสิมักดกหญ้า
สูบน้ำ
โอ้ ผู้ใดกอดวะ
รดต้นไม้
ป๊าด
ต้นอะโวคาโดแต่หน่อยขึ้นต้องหลายงาม สิได้กินหมากบ่เขาเจ้าว่ามันกินหมากอยู่บ่
ปานวลมากินข้าว
มา ต้นอะโวคาโดแต่หน่อยแม่นพี่น้อง เอาหน่วยเอาเม็ดมันปลูกเด้ ขึ้นแล้ว มันบ่แม่นทางภาค ฤดูหนาวมันสิขึ้นบ่เจ้
ขึ้น ร้อยเอ็ดเราก็ปลูกอยู่
เจ้
เพี้ยนเอา
เพี้ยนเอาติ
อืมใครก็จะปลูกทุเรียนอีก
ทุเรียนตายแล้ว ทุเรียนตายเลย บ่ได้กินดอก แล้วก็ต้นบักมี่ ขึ้นแล้ว ติดเลยล่ะ ออกหน่วยแล้วไหม
ปิ๊ปิ๊
ช่วง ช่วงนี้อาจจะ บ่เห็นย่ามากินข้าวนำแน่พี่น้องเพราะว่าเราบ่มีแฮง
โอ
ป้านวลบ่พาเราออกมา
ไป โจ
ให้เราอยู่ในบ้าน
บ่ค่อยสบายท้อง
อืม เราเป็นเกี่ยวกับท้อง
ท้องไม่ค่อยดีกินอะไรก็ ย่านท้องเสียไหม <coughs> เอา
ป้านวลก็เลยให้เราอยู่ในบ้านก่อน บ่ทันได้พาเราออกมา
ออกมาแล้วมันก็ไม่เห็นกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก
อืมเรามาเฮ็ดเวียกเพิ่นบ่ให้เราออกมา เราบ่อยู่ซื่อๆน่ะพี่น้องผู้เฒ่า ช่วงนี้อาจสิบ่เห็นย่า
จ้าจ้า
จ้า
จ้า
ยันยัน
อู้ปลาทูมันขนาดตัวใหญ่ไหมพี่น้อง
อืม
เพชรกับเนเน่ก็เข้าไปทุกมื้อละแบบ ยามมื้อแลง พาเนเน่ไปเล่น นำน้องพิมพ์น้องไม้ เล่นกับแม่บีเพิ่น
นั่นน่ะ ปลาทู
มันเนาะพ่อเนาะ
มัน อืม อืม
จ้า ยูยูป้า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  โจ ไป จอ
เดี๋ยวหุงข้าวหุงข้าวป้อนนี่นี่มันมันจังสิ
อืม
แม่
เนเน่
ไ
อืมไม่เอา
โ
อืม เดี๋ยวกล้องล้ม เอาโยนมานี่เอา
เป่า
ท่อง A B C ที่ลูก A
อืม
บี ซี ยู
A B C ได้สำนั่นบ่
ไป
เกิดมาบ่เคยกินปลาทูตัวใหญ่จังซี่จักเทื่อ
ขนาดแมวยังได้กิน <laughs>
แพ่ว่าซื้อมาไว้ พารวย วายชั่วมือ บ่แม่
บ่ มื้อใดเข้าตลาดก็จั่ง
อืม
ซื้อมาไว้
เฮ้ย เฮ้ยมือก่อนครับ
พัดไว้ ลูกแมวเหรอพี่น้อง ดูลูกสาวเจ้า
ดื้อจังวะ มันหือ กินกับข้าวน่ะ
ข่อยมักหัว
แกะเลย
จงหัวไว้ข่อย
แกะใส่ถ้วย ถ้าป้อนเขาลูกแล้วแกะใส่ถ้วยไว้ขอเนี่ย ถ้วยไว้กินกับเขา เห็นบ่มาเดี๋ยวแกะไป อืมแซ่บ
อันนั้นปลาสลิด
ปลาสลิดบ่ขอโทษเด้อ เช็ดขี้มูกเนี่ยขี้ย่อยใส่
ถ่วงตะข่อย
มันสิย่อยลง เนาะพี่น้อง เอาไว้เด้
หนู อย่าไปไกลตาแม่
อืม
อืมขอโทษ
อืมบ่พูดนะ มันได้ใจ เป็นยัง รถหนีบอ่ะ ไปนั่งรถ รถหนีบ
หัวฟาด
มาไป
หัวฟาดแบบมองบัว
เดี๋ยว
หิวนอน ย้ำแม่กินข้าวย้ำใดเป็นย้ำนั่น
เดี๋ยวไปเอาเองเฮ้ย
โจ แป๊ว โกปู ปะ
โอ้
ปะ
มามามาหาพ่อ
ไปหาจับพ่อจ๋าไป ไปหาอีป่า
พ่อพาไปเล่น
คุณไปเบิ่งอีป่า จ้า ฮะ
แป๋ว
โอ้ย อยากอ่อนข่อยซื่อๆนี่ เดี๋ยวแม่ส่งแม่แม่ให้กิน
เดี๋ยวจะมานอน ไป ไป ไปไปเล่นเถียงหน้า
ตัวเบา
ไปเล่นเถียงหน้า ปิดกล่องให้ได้แม่
หืม
ปิดกล่องให้ได้
มาข่อยคิดสิ
ฮะ
กินเพื่อนเนี่ยค่อย
ยังเกาะ ยังเกาะ
เจ้าอิ่มแล้วใช่ไหม
อืม
เจ้าใหญ่
เจ้าเฮ้ย
กิน เดี๋ยวที่ไปส่งนมให้เนเน่ก่อนพี่น้อง
ไปข้าสัตว์ ไปก่อน
เชิญ
สวัสดีครับ